โอ้ยมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้พี่น้อง
โอ้
ปกคลิปจะได้สิมาเฮ็ดปก ปกคลิปแม่นบ่นั่น
บ่
ไม่
โคตรเด่นเชื่อ
บ่แม่นปกคลิป
คลิปนี้เนาะ
อักถ่ายอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ปวดโพซะป๊า
บ่ทันเขาดอก
พุ่นน่ะบอส
อิหยังกะได
อุ้ย มาเดียวมึงแหน่พุ่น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  พุ่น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  ป๊าด โอปอมา เอ้าเดี๋ยว รองเท้าบอสคือคนละสีวะ ฮะ เลาหลงติ หลงละเมอแต่นำสาว โอ้ติ เอกลักษณ์บ่ โอ้ เอกลักษณ์ก็เอกลักษณ์โพดเกือบแหม โอ้ยเนาะ คนละสีแหม แนวใดอีก โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้อง พี่ทวีศักดิ์ งงในงงอีกแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เฮียเขายังภาวนาถึงอุ้งอิงบัดนี้โอ้ยเกินไป
อืม
นะ อุ้งอิงอุ้งอิงเจ้าของต้องได้รถขึ้นมาเสย
อ่า
เออ
อ่า
แปลกไหม จ่าก็ยิ่งงงๆนะ อยู่น้ำพอ อยู่น้ำพอโจตลอดเป็นเรื่องเลยนางเด้อ เอออย่าอยู่กับพ่อโจ
อยู่นำพ่อโจไปตลอดนั่นล่ะ
เป็นบารมีกันตลอดอยู่
อ่าพี่น้องครับ
มีน้ำพ่อโจตลอด พ่อโจไปพ่อต้องไป เห็นบ่อาจารย์โอ้ยเบิ่งจมูกเบิ่งโตนะ
อืม
คนเด็กน้อยซ้ำนี่สร้างเฮือนข้าวเดียวแล้วมันเป็นไปบ่ได้
มา
ใช่ไหมพ่อโจ
อืม บุญใหญ่ที่ความนี้เนาะ
บุญแน่บ้านเฮือนเป็นล้านนะใช่ไหมพ่อเอก
ต้องมีบุญใหญ่บารมีใหญ่ ครับ
สร้างเฮือน เด็กน้อยซ้ำนี่เด็กน้อยบ่ทันได้
อีกกับแม่หน่อยเราไปหาขายอันเงี้ยกว่า
เออแม่น้อยเอ้าแม่น้อย
น้ำบุญบังไฟไหม
แม่น้อยภูมิใจลูกไหม
ขายเนื้อย่าง
เฮ็ดเฮือนนั่นน่ะ
เนื้อจุ่ม
ไปทำเฮือนได้จั่งใดคือพ่อเอก เฮ็ดเฮือนผู้น้อยๆเด็กน้อยเฮ็ดเฮือนให้เจ้าได้อยู่แหมเจ้าได้คิดอยู่บ่ว่าสิได้เฮือนใหญ่ๆงามๆเออโอ้ยอาจารย์มีปัญญาเด้อ
อืม
แต่ก็ต้องนำ บารมี ตึม อยู่กับบอโจทย์ว่า น้ำกันน้ำกันเมิด
ครับ
ยังว่า เออเพราะว่า
พี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นหอมเฮาเพิ่น
เออมันมันคู่กันเบิดนั่นแหละ
ครับนี่ พี่น้องเพิ่นเบิ่งแยงเพิ่นเพิ่นก็ให้กำลังใจมาซุมื้อ
พี่น้องมันเบิ่ง หนึ่งอย่าลืมจังสี่ถึงแล้วล่ะหนึ่ง ไปทางไหนอย่าลืมตัวนี้ อย่าไปแอก
สามพันสามครับ
อย่าไปแอบ อย่าไปแอบ ยังพอจูมาอย่างคือ คือถึงเขาสิไประดับใดก็อย่าแต่อย่าลืมว่าติดดินตลอด อย่าไปป่าอย่าอย่าไปป่าพอ ทุกวันนี้เขานี่คือเสมอว่าเขา
อย่าไปปะพ่อโจ พี่น้องอาจสิบ่ได้ยินเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาต้อง
เขาว่าเขาอยู่ได้เขาเดินเขาเดินมาไกลเลย
อ่า มาไกลได้ซุมื้อนี้
เออขึ้นแล้วได้แล้ว
เดี๋ยวสองสองทุ่มสองทุ่มห้าสิบครับพ่อ
เด้อ
ได้ครับสองทุ่มห้าสิบเด้อ
นั่งเด้อ
ได้ครับได้ครับ
แม่เขา เข้ามาแบบใดเขาก็พยายามให้
ได้ครับได้ครับ ได้ครับตรงกัน
ครับครับเพื่อนเอฟซีเพื่อนไปหา
ป๊าด พี่น้อง
เพราะว่าอย่าลืมบางครั้ง ก็ต้องไปนั่นดอกทำทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
หน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อาจารย์เบิ่งซุมื้อนะ
อาจารย์ติดตาม
เบิ่งทุกวัน
อา
แต่เขาบ่กล้าคอมเมนต์เดียวบ่กล้าบ่บ่เบิ่ง
ว่าจะติดตามมาโดนไหม
เบิ่งซุมื้อเอ้าโอ้ยตั้งแต่คือซั่นสิรู้จักแต่สมัยพอสงกรานต์หรือ
อา
เออพอสงกรานต์พุ่นเด้อ ที่มาได้พอสงกรานต์เด้นี่น่ะ
แต่สมัยพ่อ อ๋อ
ที่มานี่พอสงกรานต์ได้บ่แม่นพ่อโจได้
อา
พันธมิตรเป็นคือพันธมิตรรุ่นพ่อ
เออ
<laughs>
อ่าบารมีพ่อ
อาจารย์นี่ตั้งแต่รุ่น พ่อสงกรานต์นะที่มานี่
อ๋
อ่า
บ่แม่นพ่อโจพ่อโจเพราะว่าพ่อ
อ
รุ่นหลัง
สงกรานต์พ่อสงกรานต์เป็น เป็นผู้มา มาแวะอาจารย์ตลอดเวลาสิมาทางนี่นะ
บุกเบิก อ๋อ
เอออันนี้ที่เป็นผู้ทำงานแต่ว่าพ่อจะไปหาติดต่อ
ครับ
งานการแสดง
อืม
แล้วสิมาทุ่มสองทุ่มแล้วก็มาพ่อสงกรานต์
อืม อ๋อ
เป็นนั่นนั่นไอ้อันนี้ คุณคุณ
ฮอดดี้ครับ
เออก็สิว่าอยู่
ครับ
ก็สิว่าอยู่ที่ว่านี่แหละ ดีแล้วล่ะ
อืม
อยู่ตลอดไปได้ฮอดดี้เด้อ
ครับผม
อยู่ตรงนี้อยู่กับบอโจ
สิให้ไปดูแลวงสองครับพระอาจารย์วงสาวน้อยลำเพิ่น
แมน รับรายการอยู่
วงใหม่
อืม
รับ
ครับ
เมียนบ่ได้มา
อันนี้ก็ครับ
เมียนมานี่มา
โอ้พี่แม่นเรามาเป็นบางงานครับ
ไอ้
อืม
ยังว่าน้องไอ้เด้อลูกหลาเด้อ เป็นลูกดีของพ่อโจตลอดไปทั้งน้อยๆทั้งพ่อเอกทั้งทั้งหมดทั้งลูกทั้งทั้งวงเฮานี่แหละ
สาธุ
จับความอยู่ดอกหลวงพ่อ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องครับ
จากความเพราะว่า ทีละมันก็ธรรมดาเรื่องเพราะว่ายิ่งยิ่งเขาเป็นว่ายังไงตามภาษามันนะว่าเขาเป็นคนดังเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืนครับ
อืม
คนดังแต่ว่าเราจะทำเหมือนเราไม่ดัง แต่ว่าคนเขารู้อยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะแม่นว่าโอ้ยเขาดังแล้วจะหาเรื่องเนี่ยพยายามเฮ้ยจังซั่นสิบ่ให้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแล้วตัวสิเดินทางไปไกล เชื่อฟังพอไป
อืม
รับรองอย่าลืมว่าพ่อโจนี่ไม่ธรรมดาที่สร้างหนังตัวนี่ดีไม่ดีตัวสิฮ้องไห้บ่จัก
ว้าย
นี่ถ้าเบิ่งเด้อว่าแต่ตัวสิฮ้องไห้แน่นอน
เรามึงคลิป เอายังว่าหลวงพ่อเนี่ยสาเอาองค์
<chuckles> เบิ่งคลิป
นี่
มาให้แล้วว่าให้ไปสร้างหนัง
เอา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 พระพิฆเนศให้นี่จะสร้าง
ยังโอ้คุณลูก
เออ
หนังได้นี่เอามาสร้างหนังได้นี่
โอ
พระไม่ไม่ธรรมดา
เทพ้ เจ้าแห่งความสำเร็จไง
ครับ
ได้นี่นะเนี่ย
พระพิฆเนศ
แม่นครับ
คุณนี่คนเขามาขออาจารย์หลายคนแต่บ่ให้
ศาสตร์ของการแสดงครับพี่น้องครับ พระพิฆเนศ
แต่ว่าว่าจะให้ตั้งแต่เมื่อมือมือเขามาขอนกว้างแต่ จะมาถึงเวลา
อืม อื
วันนี้ก็พอดีแหละประจวบหมอไอ้ยมบอดี้กับอาจารย์ก็เลย
ม ครับผม
ให้บอโจมา จะมอบกับ ใจเลยเพราะว่า
อา
จะได้เออเขากระเบาเนี่ย คันเบ้านี่ขนลุกได้คันเบ้านี่เพราะว่า
เนี่ย
ตอนนี้อยู่อยู่หน้ารถครับอาจารย์ครับพอมือจังเสให้พ่อชิตะพ่อพ่อแล้วมี
เออ เออ
พ่อชิตะแล้วมีรถ เรามีรถปิกอัพมาพอดีก็จะขึ้นรถพ่อเราไป ไปพาไว้ดวงพุทธครับ
อืม
เอาก็ขอแค่นี้เด้อเดี๋ยวอาจารย์สิออก
อืม ครับ ขอบคุณครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับอาจารย์ครับ
ทั้งบอสโจครับ
ครับผม สาธุครับ
ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งทั้งแม่หน่อยทั้งทีมงานเฮาทุกคัน
คร บโอ้ย พี่น้อง
เออสู้
เย็นมาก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 
น่า
จากหนังไปก็
อืมลูกอี
เออ
สำเร็จอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
สำเร็จ
ครับ
ไว้บอสโจมันเป็นว่ามัธยาอยู่แล้ว
วาย เรื่องวันที่
อ
ครับ
เรามันดังขาวก็พอดิ
า
ยอมรับในการสร้าง
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องครับ
ดีบ่ดีครับ
สิโด่งดังไปไหนตัว
โอ้ยอย่าไปวางสั้นแม่
อืม
เฮ็ดหนังแล้วแหม่หลวงพ่อแหม่
โอ้
อืม
ดัง
ครับ
ดัง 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 ดัง
เด้โจชูโรง
ครับ
อา เนี่ย ๆ
วันนี้ปล่อยสลาด
อืม
พอสงกรานต์
ครับ
ไป เราบัดทีนี้พี่น้องครับ
เอา
ครับ
ไปเด้อบอสโจเด้อ
ขอบคุณคร
คัร
บ ครัับ
บ สา
ไปเด้อ
ผม
ธุสาธุครับ
ลูกอุ้งยิง
อา
ไปได้ป่ะ
สาธุ สาธุครับอาจารย์
โอ้
โอ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
้ ขนาดรถรถไอ้
ฝากพี่น้องนะแม่เก้าโมงเช้ามือกำลังใจคนละแช่เก้าโมงเช้ามือนี่ครับนี่นี่นี่เช้านี่มันมือหนึ่งนี่เช้านี่นี่
พู้นจอดไว้พู้นครับจอดไว้อยู่ข้างข้าง
เอานี่ครับ
เก้าโมงเช้าเพลงอุ้ยเธอ
เออ
อุ้ยเธอ
อุ๊ย เธอ
อุ้ยเธอ
อุ๊ยเธอ
อุ้ยเธอ
เฮ้ยเธอ
คือเพลงอุ้ยเธอ
ครับ
อุ๊ย เธอ
อืม
มื้ออื่นเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าพร้อมกันครับทั่วโลกครับพี่น้องครับ
เพลงพอโจกับวงยิงแมนครับเก้าโมงเช้าแล้วก็ กลุ่มปิดน้ำเริ่มมืออื่น
ครับ
เนี่ย
ครับเงินใครเดิมบัญชีเดิมครับ
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวพาไปเมืองกลุ่ม
ไปเลย
ไปเบิ่งพระพิฆเนศ
ไปเลย
ไปเบิ่งพระนำพี่น้องครับ แม่นตั่ว ไปเบิ่งพระนำ
อ่
นี่ค่ะพี่น้อง
า
ตอนแรกผมนึกว่ามันองค์น้อยไหม ตอนแรกผมว่ามันองค์น้อย
งาม
ผมป๊าด
เป็นทองสำริดด้วย
เบิ่งพี่น้อง ว่ามันองค์น้อยเด้อนี่
ติดตากก็อยู่ตามเมื่อบานเพราะว่ามันมันคันยังไม่มีเนื้อที่อยู่ตรงนี้
ครับ
เอาไปเอาไว้อยุโดม
ครับ
นี่เทพเจ้าความสำเร็จ
ครับ
ถูกพันล้านคืออีหลาวาเด้อ
สาธุ
คือลูกสาวว่าภาพโจจับเงินพันล้านอย่างนี้
แม่นบ่ครับ
ครับ
อุ้ย
เนาะ
ยังว่า
มันเนาะ
อันนี้เอาไว้ในเฮือนเด้ออย่าเอาไปไว้ข้างนอกเด้อ
ติตั้งไว้เดี๋ยวแล้วแต่ปูเพิ่นสินั่นเดี๋ยวอาจารย์แล้วแต่อาจารย์สนใจปูเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งเนาะ
แม่น
หาหม้องไว้ในบ้าน ในสำนักงานก็ได้
อ๋อ พี่น้องเรา สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาอย่าลืมเขากลุ่มครับเก้าโมงเช้าพอกันถล่มแช่ถล่มแช่ถล่มคอมเมนต์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอเค
สวัสดีครับ
อ่า